อาบน้ำนะ
นี่กี่ว่าเลยออกแปดให้แปดหนึ่งแปดหกกับสองสองเขาซื้อแปดหนึ่งแมง
อ่า
แปดมันเขาดีใจว่าแมงเนี่ยหนึ่งแปดหนึ่งแม่
เป็นนำโชคนะครับกับ ถุงทองนะครับ
เจ๊ซื้อ
นำโชคกับถุงทองเปิดกรงออกเองนะนี่ ไอตัวเล็กนี่
แต่ว่าเขียนซื้อแปดหนึ่งหาแปดหาหนึ่งเอ้ย
เปิดกรงออกมาเองอืมมาอยู่กับพี่
มันก็ว่าซื้อหนึ่งหกเนาะ
แต่ แต่กิกพี่ พี่กลัวมากเลย พี่สู้น้องไม่ได้ ฮะ
มันขึ้นตัวดากเมียนอนนี่มันขึ้นนี่
ฮะ
ฮะ
หมอไม่ได้ตบอ่ะ
นี่นี่ว่าตัวดากเมียนอน
มีเงินไปแต่เมื่อคืนแล้ว
มันขึ้นไปซื้อมาว่าไปซื้อหวยกับกินกาแฟอีกซองอยู่ร้าน
อืม
ไปกินพี่ไปกินใส่
ว่ากินนอนได้หาซุ่มหกซุ่มเหมือนขึ้นแมวเนี่ย
มาเอานมมานำ
ก็ไม่คนอยากนอนเนาะไปกินซ่าไว้มีคำว่าว่า
เอานมมานำ
แต่เรากินกาแฟสามซองเอาอยู่
นมกับว่าให้นักเรียนกินแบบใดดอกตู้นี่ก็ได้
แป้งไว้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก็ให้เห็นเอาให้มันกินจะเพีย เพีย
มันก็ดีตัวมันดีหิวเขาเนาะ
เข้ามา
บ่แม่นก็ดีตัวมันบ่
จิกน้องบินหนีไปแล้ว
เสียงนมเฮา มันเสียเขาก็จะหาเต้านม
นมได้แล้วลูก พี่พี่
เขาเห็นมันหาเต้านมหรอวะ
ย่อกับยูบอลเหรอยี่เปล่า
เนี่ยมันเป็นเกียร์ปากปากเขาเป็นคนดังคนนี้ปากคนเนาะ
อืม ถุงทอง มาเร็ว
มาได้ไหม
โอ้ ถุงทอง นำโชค นำโชค สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมไม่กินขนมให้หมดก่อน ฮะ ขนมหนูทำไมไม่กินให้หนู เอากินแล้วหนู พูดพูดพูดเบิ้งเสียวสีออก เอาไปใส่ได้หันไหม เอาเอา คือบอกมากินนี่ เอามามา เออ อยู่บอลกับขวางกับเขาไปเอา อีหลานอนทับอยู่กับดึงขาออก
ความทำแตกกัน
อ่า อันนี้ถุงเงิน อันนี้นำเงิน
ดึงผ้าห่มขึ้นดึงผ้าห่ม
นำทองอยู่นู่น
ดึงขึ้นเบิ้ง ไม่เห็นสิ โอ้ผ้าห่ม
อันนี้กัดนี่ ตัวนี้กัดดีกว่าเพื่อนเลย ยื่นมือเข้ากรงนี่ <coughs> ได้เลือดเลย นำเงิน นำทอง